วันนี้วันที่ 25 สิงหา 2568 เวลา 11 นาฬิกาจุด 00 น. ได้เดินลาดตระเวนสำรวจป่า บริเวณห้วยส้าง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในห้วย มีน้ำตกลับ นี่ก็จะเป็นน้ำตก บริเวณขุนห้วยส้างนะครับ บรรยากาศใช้ได้เลย บรรยากาศเย็นมาก นี่ก็จะเป็นน้ำตกในหุบเขานะครับ บรรยากาศดีมาก เป็นน้ำย้อยลงมาจากหินนะครับ นี่ก็จะเป็นพืชพันธุ์ชนิดต่างๆ ที่อยู่ในบริเวณขุนห้วยส้างนะครับ เป็นน้ำย้อยสามารถกินได้นะครับ น้ำ นี่เป็นพืชพันธุ์ชนิดต่างๆ น้ำตก น้ำตก นี่ก็จะตวงน้ำกินนะครับ น้ำจากธรรมชาติ ที่ไหลมาจากรูก้อนหินนะครับ สะอาดนะครับ สามารถกินได้